รายได้ หมื่นห้าพัน บาทออกรุ่นไหนได้บ้างนะฮะอ่ะวันนี้นะพี่เด่นจะพาไปดูว่ารายได้ หมื่นห้าพัน บาท ออกรุ่นไหนฟรีดาวน์ได้บ้างนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูทีละคันว่าออกตัวนี้ได้ไหมออกรุ่นนี้ได้ไหมออกคันนี้ได้ไหมนะฮะอ่ะลองมาดูก่อนนะตากล้องแพนรอบๆคันเลยนะดูนะฮะรถรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ sport naked touring คือครบๆเลยนะเห็นไหมล่ะ sport naked รุ่นเล็กรุ่นใหญ่สี่สูบสองสูบหนึ่งสูบมีหมดหมดเห็นไหมล่ะดูฝั่งนู้นนะเยอะแยะมากมายเลยนะไอ้ว่าวันนี้ใครดูคลิปนี้จบนะรายได้ หมื่นห้าพัน บาทออกรุ่นไหนได้บ้างอ่ะตัวแรกเลยอ่ะฝั่งนู้นก่อนเลยนะฮะนี่รุ่นสี่สูบเลยนะฮะ แซด แปดร้อย นะจ๊ะไอว่า แซด แปดร้อย เนี่ยเป็นรุ่นที่บอกว่าเมื่อก่อนนะหล่อเท่เป็นรถ naked ที่บอกว่าน้ำหนักอาจจะหนักไปหน่อยแต่ว่าเทคโนโลยีแทบไม่มีแต่ว่าได้ความดิบเถื่อนที่เป็นเอกลักษณ์ของ แซด แปดร้อย นะจ๊ะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ประมาณนั้นถึง หกพัน นิดๆแต่ว่าจะผ่อนประมาณ สาม ปี ถือว่าออกได้ไหมออกได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอาจจะผ่อนได้ปีน้อยหน่อยแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสก็ออกได้เหมือนกันเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เหมือนกันนะจ๊ะส่งให้ฟรีทั่วประเทศหรือว่าจะผ่อนสบายๆหน่อยนะฮะเป็นพวก แซด สี่ร้อย หรือว่าจะเป็น แซด สองห้าศูนย์ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะตัวนี้ แซด สี่ร้อย ผ่อนอยู่ประมาณ สองพัน ไปปลายถึง สามพัน ต้นๆแล้วแต่ปีส่วน แซด สองห้าศูนย์ นะฮะก็ประมาณ สองพัน กลางๆประมาณนั้นถึง สองพัน ไปปลายนิดหน่อยหรือว่าจะเป็น เอ็ม ที ศูนย์สาม นะฮะเริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่พอผ่อนอยู่ประมาณ สองพัน ไปปลายเท่านั้นโคตรถูกนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นพวกนี้ Ninja หกห้าศูนย์ ตัวใหม่ตัวเก่าเห็นไหมล่ะ Ninja หกห้าศูนย์นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันผ่อนเริ่มต้นประมาณ สามพัน ไปปลาย สี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะคุ้มค่าสุดๆนะหรือว่าจะเป็นพวกนี้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ตัวเก่าตัวนี้ก็ผ่อนประมาณ สามพัน ต้นๆเท่านั้นหรือว่าจะเป็น Ninja สี่ร้อย ก็อยู่ประมาณ สามพัน กลางๆ สามพัน ปลายๆนะฮะหล่อเท่สุดๆเลยนะหรือว่าจะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะจ๊ะตัวนี้นะไอ้ว่าผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆหรือ สี่พัน กลางๆเท่านั้นแล้วแต่ปีรถนะหรือว่าจะเป็นรถค่ายคนบ้านะตัวนี้เขาเรียกว่า Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะจ๊ะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไม่พอผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆถึง สี่พัน ปลายๆเท่านั้นแล้วแต่ปีนะโอ้ยหล่อเท่สุดๆนี่ แซด หกห้าศูนย์ naked รุ่นใหญ่นะฮะเริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกันนะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆถึง สี่พัน ต้นเท่านั้นหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะเยอะแยะมากมายเลยนะ หกห้าศูนย์ ลืมไปไม่ได้นี่นี่นี่ตระกูล หกห้าศูนย์ นะฮะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ตัวนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กลางๆ สี่พัน ปลายๆถึง ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเริ่มต้นฟรีดาวน์หรือว่าจะเป็นตระกูลตัว R ถ้าตัว R ถ้าเป็นปี ยี่สิบสอง ปีใหม่หน่อยมันก็จะผ่อนแพงหน่อยนะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆถึง R หกพัน ต้นๆแต่ถ้าพวกปีเก่าปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆก็มีเหมือนกันนะเริ่มต้นฟรีดาวน์หรือจะเป็นพวกตระกูล แซด เก้าร้อย พวกนี้ naked รุ่นใหญ่นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆถึง หกพัน กลางๆนะแล้วแต่ปีรถนะหรือว่า แซด พัน ยากนิดนึง แซด พัน มันผ่อนได้ประมาณ สาม ปีมันจะผ่อนแพงหน่อยนะก็อยู่ตัวนี้เห็นปะไปก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆนะแต่ว่าถามว่าออกได้มีงบดาวออกได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเอาหกรายได้ หมื่นห้าพัน ออกได้ไหม ออกได้แต่ว่าจะต้องมีงบดาวน์หน่อยนะฮะแต่ว่าถ้ารายได้ประมาณ สองหมื่น ก็โหสบายๆเนาะเพราะว่าวันนี้อยากได้รุ่นไหนนึกถึง B.O.Y BIGBIKE หรือว่าจะเป็น automatic ฝั่งนี้นะออกได้เหมือนกันนะ X-Max Forza นะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน ประมาณนั้นแต่ว่าแล้วแต่ปีรถเนาะบางปีปีใหม่ๆก็จะผ่อนประมาณ ห้าพัน บางปีแบบว่าปีเก่าหน่อยก็ผ่อนประมาณ สามพัน กลางๆก็มีถึง ห้าพัน แล้วแต่ปีเนาะและแล้วแต่สภาพรถนะเริ่มต้นฟรีดาวน์และจะส่งฟรีทั่วประเทศค่าโอนก็ฟรีภาษีพรบก็ฟรีและประกัน หมื่น กิโลหนึ่ง หนึ่งปีนะจ๊ะกรณีไม่มีส่วนลดนะก็วันนี้ใครที่ว่าอยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงร้าน B.O.Y BIGBIKE และพี่เด่นสวัสดีครับ